คลิปนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาหาของกินอร่อยๆกันที่จังหวัดชลบุรีครับประมาณ100 กว่าบาทได้กินเมนูแบบซีฟู้ดราดข้าวอลังการแบบนี้นะทุกคนนี่ราคา350 บาทได้ขนาดนี้เลยมีทั้งปลา มีทั้งกุ้งมีทั้งไข่ปลาดิวปูมีทั้งปูทุกคนเยอะมาก
หมึกน้ำดำทอดมันแล้วแหละ
ตัวหมึกเขาจะแบบข้นมากน้ำดำคือแบบนัวมากไม่หวานกุ้งเขาอ่ะตัวมันแบบไม่ได้ใหญ่มากนะแต่มันในหัวมันเยอะมากเลยเขาคัดกุ้งมายังไงไม่รู้อะ
ใช่หัวกุ้งดีมากชอบชอบชอบ
คนชอบกินกุ้งมากินกุ้งร้านนี้นะมันอร่อยมาก
ตำปูปลาร้าปูม้าแล้วใส่พริกแห้งเธอเอาปูม้า ดีมากดีว่ะแบบเจอร้านอาหารที่แบบถูกใจเราถูกจริตเรา
แบบดีทุกอย่างเลยทุกคน สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง iBank Diary ครับคลิปนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาหาของกินอร่อยๆกันที่จังหวัดชลบุรีครับด้วยความที่เราเนี่ยนะครับกำลังจะขับรถไปเที่ยวทะเลกันแล้วก็ได้ข่าวมาจากคนหลายๆคนนะเขาแบบทั้งคอมเมนต์บอกเรานะครับแล้วก็มีคนที่บ้านนะ confirm การันตีว่าให้มาแวะกินร้านซีฟู้ดร้านหนึ่งครับอยู่ที่ชลบุรีแล้วเขาเนี่ยจะทำอาหารซีฟู้ดนะแบบเป็นข้าวตามสั่งแต่เป็นข้าวตามสั่งซีฟู้ดแบบจานเบิ้มเลยทุกคน
แล้วก็แบบมีแบบเป็นเซตด้วยนะคืออันเนี้ยน้องอ่ะแฟนเอแนะนำมานะคะก็อยากจะลองตามรีวิวเขาดู
ใช่เขาบอกว่าร้านนี้คนมากินเยอะและที่สำคัญนะฮะคือราคาโอเคมากๆจัดเป็นเซตเป็นเซตแต่ละจานเนี่ยคือแบบน่ากินสุดๆคือใครที่เป็นสายคอซีฟู้ดแบบพวกเรานะตามมากินเลยร้านนี้นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านแล้วครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน ตอนนี้เข้ามาในร้านเรียบร้อยนะฮะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปนะร้านเขาจะขายเป็นอาหารซีฟู้ดหลักๆเลยแล้วก็จะจัดเป็นเซตเป็นเซตคืออย่างแฟนเออย่างมิ้งเนี่ยนะฮะเขามากินซ้ำบ่อยมากร้านนี้เขาเลยบอกว่าพี่แบงค์กับพี่ไอซ์ต้องมาลองกินถ้าชอบกินซีฟู้ด
อุ้ยแล้วเขาบอกว่าถ้าดูในเมนูไม่หนำใจแนะนำให้ไปดูในเพจเพราะในเพจเนี่ยนะก็จะมีเมนูใหม่ๆอัปเดตตลอดเฮ้ยอันนี้เอาเลยไหมพ่อ350 บาท
ได้ครับอันนี้เขาจะชอบขายดีที่สุด
อันนี้คือขายดีใช่ไหม
โอเคงั้นเขาเรียกว่าอะไรคะ
เขียนว่ากุ้งเผาบวกแกงส้มบวกปลาจระเม็ดทอด
โอเค
ชื่อเมนูนะฮะเป็นเซตแบบจานสำหรับกินคนเดียวนะแกงส้มบวกปลาจาระเม็ดทอดแล้วก็มีกุ้งเผาด้วยทุกคนอันนี้คือเหมือนอาหารตามสั่งแต่จานใหญ่มาก
คืออยากกินหลายอย่างอะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีอะไรต้องสั่งอีกครับร้านนี้
ข้าวขยำปูทะเลต้องสั่ง
ใช่ ใครมาให้ก็ต้องสั่ง
ใครมาก็ต้องสั่ง
แต่ไอสั่งไปแล้ว
แล้วก็เท่าที่ผมอ่านนะพวกจัดเซตเริ่มต้นเนี่ยประมาณถูกสุด200ใช่ไหมอ๋อผมเห็นนี่มี170ด้วยโอเคประมาณ100กว่าบาทได้กินเมนูแบบซีฟู้ดแบบราดข้าวอลังการแบบนี้นะทุกคนมี
มีกั้ง
กั้งแบบหลายตัวแล้วก็มีไข่เจียวที่เป็นปูสอดไส้ข้างในนะเป็นแบบปูแบบแกะแล้วด้วยนะทุกคน
โอ้ ซึ่งแบบไอคิดว่านะถ้าใครมาเนี่ยนะดูในเพจอ่ะมันจะแบบเรียกน้ำย่อยมากกว่าเพราะว่าเราดูรูปแบบเห็นกับตาเนื้อ
เออแล้วแม่กินอะไรอีก
ไอสั่งข้าวขยำปูกุ้งเผาแกงส้มปลาจาระเม็ด
แม่สั่งอะไรไปแล้วบ้าง โอ้แล้วก็มีนี่ฮะหมึกน้ำดำหอยกระปุกผัดโหระพานะฮะแล้วก็โหเซตนี้น่ากินหอยนางรมสองใจมีหอยนางรมแบบผัดฉ่ากับหอยนางรมแบบสดๆนะ
อุ้ยฉันชอบกินอะไรรู้ป่ะฉันชอบกินทอดมันมากแล้วทอดมันนะเขามีเซ็ตทอดมันกับปลากระพงผัดพริกขี้หนูโอ้โห คืออาหารหลัก
อ๋อแต่สามารถสลับเลือกสลับได้หมดใช่ไหม
เหรอ
คือราคาด้วยความที่ราคาแต่ละเมนูมันใกล้เคียงกันนะมันก็จะสามารถสลับได้อันนี้ถามน้องให้เรียบร้อยใครแบบไม่กินแกงส้มแต่อยากกินกะเพราคู่กับอันนี้อะไรเงี้ยก็ลองถามกับน้องเขาได้นะฮะดีมากเลยอ่ะอยากกินหลายเมนูเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
อุ้ยเธอเธอเธอ ใครที่มีงบแบบแบงค์ร้อยนะใบเดียวแบงค์แดงใบเดียวเนี่ยนะข้าวก้างไข่ดองยำ100 บาทฉันกำลังหาเมนูแบบราคาเบาๆแล้วแบบน่าทานอ่ะ
โอเค
ให้คุณดูอ่ะเออแบบดีมากเลยฉันชอบมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวสั่งก่อนแล้วเดี๋ยวดูกันว่าหน้าตาอาหารมาตรงปกกับในรูปที่ในเพจเขากับในเมนูนี้ไหมนะครับ
ค่ะ มาค่ะทุกคนอาหารมาครบแล้วนะคะจานใหญ่นี่เลยนะปลาจาระเม็ดแกงส้มไข่ปลาริวกิวแล้วก็กุ้งแม่น้ำย่างนะแล้วของพ่อแบงก์ก็คือกะเพรากั้งนะคะแล้วก็หอยหวาน
คือแบบมาสั่งตอนหิวไม่ได้อะร้านนี้คนมันของมันจะอยากกินหลายเมนูใช่ป่ะแล้วคือเมนูแต่ละอันก็คือแบบจานใหญ่มากแบบมาเสิร์ฟก็ตกใจว่าเฮ้ยนี่ราคา350
น้ำมืดเหรอ ใช่ ใช่
บาทได้ขนาดนี้เลยมีทั้งปลา มีทั้งกุ้งมีทั้งไข่ปลาริวกิวโอ้มีทั้งปูทุกคนเยอะมาก
ใช่แล้วก็เราสั่งมานะแล้วก็มีอันนึงคือข้าวขยำปูแล้วเราจะสั่งกลับบ้านฝากคุณยายด้วยนะคะคือหมึกน้ำดำทอดมันแต่อย่าว่างุนงี้นะแม่ดูแล้วอย่าว่ากัน
จ้ะ ขอชิมของแม่ก่อนเลย
ชิมของแม่นิดเดียว
ว่าหมึกน้ำดำร้านนี้เป็นยังไงนะ
อังแม่ชิม
คือตัวหมึกเขาจะแบบข้นมากอันนี้ขอชิมแบบเพียวๆก่อนเลยนะ
เออนั่นแหละอะไรแค่นั้นแหละ
น้ำดำคือแบบนัวมากไม่หวานไม่หวานโอเคแล้ว
โอเคคืออาหารน่ะหน้าตาหลากหลายน่าทานมากทีนี้เราก็ต้องมาชิมในเรื่องของรสชาติแล้วก็ในเรื่องของความสดของวัตถุดิบกันแล้วว่าเฮ้ยหน้าตาดีแมทของได้เยอะอย่างนี้ในราคาแบบจับต้องได้อะควรไหม
อืม ใช่คือแนะนำเลยนะใครแบบอยากกินซีฟู้ดหลายๆอย่างมากับเพื่อนหลายๆคนเนี้ยสั่งหลายๆเมนูได้เลยนะนี่ขนาดเรามาสองคนยังสั่งขนาดนี้เลย
ก็แบบ แชร์กัน
<laughs> นี่
ไหมเราต้องลองให้คนดูดู
ชิมทอดมันของแม่เอกอ่ะ ชิ้นเล็กกำลังดี
อุ้ยส้มตำมาโอ้โหน้องจ๋าเอานี่ไปใส่กล่องอ่ะเดี๋ยวแฟนพี่ชิมหมดพี่เอากลับไปให้แม่พี่จ้ะน้องเอานี่ให้พี่เลย
อ่า โอเค ไปครับ
ระหว่างขอใส่กล่องแอบชิมทอดมันมาหนึ่งชิ้นเหมือนกันน้องแม่แม่อย่าว่ากันนะ
แต่ทอดมันอร่อย ทอดมันดีเลย
อ่ะชอบทานทอดมันมาก
และนี่คือส้มตำปูม้าที่หน้าตาดีมากๆเลยทุกคนเป็นเส้นสับซะด้วยถูกต้องมาก
ตำเส้นสับ
แต่ตักมาดูสิ หิวโว้ยหิวโว้ย ขอชิมก่อน
เธอส้มตำมาขอแวะไปสักแป๊บเดียว
ขอชิมส้มตำก่อนเลย ยังไงจ๊ะ
เผ็ดเผ็ดแบบไม่หวานของอร่อยเกี่ยวกับถึงไทยได้เปล่าวะแม่
อร่อยไหม ยังไม่กิน
อันนี้คือดีมาก
อะไรวะ <laughs> ไม่ให้กินด้วยจานแม่ไอ้บ้าง
จานของไอ้นะคะมีปลาจาระเม็ดมีแกงส้มแล้วก็มีกุ้งเผานะคะน้ำจิ้มที่เราได้มานะคะก็จะเป็นน้ำจิ้มแบบหยาบกับแบบละเอียดแบบปั่นนะ
อ่าฮะ
แบบหยาบเนี่ยเขาก็จะเอามากินกับปลา
แต่กุ้งเขาอ่ะตัวมันแบบไม่ได้ใหญ่มากนะแต่มันในหัวมันเยอะมากเลยเขาคัดกุ้งมายังไงไม่รู้อะ
อันนี้เห็นมองฉันแบ่งให้ตัวเล็กที่สุด
ไหนตัวไหน
ตัวเล็กที่สุดให้เธอไปอยู่อย่างนี้นะเราก็จะแบบดูละว่าแบบมันสดหรือเปล่า ด้วยการโอ้โห
กระเด็นไป
ดูจะบ้า
พอแล้วเฮ้ยโอ้โหเนื้อหลุดออกมาเลยจ้ะ
ขอโทษนะ
อยากชิมอยากชิม
ไม่
กุ้งไงฮะ
ไม่ spoil ว้ายหัวกุ้งดีมากชอบชอบชอบเอาไปเลย
เหรอ นี่ทุกคนผมมีหัวกุ้งมาพร้อมเสิร์ฟ
เธอมันกุ้งคือดีดูด
ดีดุด
มันกุ้งได้เลยอ่ะ
โอ้โหขอกินแต่มันดูก่อน
เฮ้ยมันสดนะเอาดีๆเนี่ย
ดูได้ ฮะ
มันออกมาหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันสดมันออกมาหมดเลย
เสียว อุ้ยโอ้มันกุ้งอร่อยมากผมชอบกินกุ้งมากินกุ้งร้านนี้นะโอ้กุ้งแบบมันอร่อยมากน้ำจิ้มก็โอเคนะน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบละเอียดโอ้โหอร่อยมากเลย
ละเอียด หัวกุ้งไปแล้วนะ สั่งกุ้งล้วนๆก็ได้นะเนี่ยกุ้งเผาอร่อยมาก
กุ้งเผาอร่อยแล้วราคาจานนี้นะ350นะทุกคนได้กุ้งเผานะ
เฮ้ยกุ้งเผาเลิศว่ะ
แบบหัวมันเยิ้มๆแบบ confirm การันตีแกะมาให้เรียบร้อยไม่มีแบบว่าได้มันบ้างไม่ได้มันบ้างนะได้ชัวร์ๆเพราะในรูปเขาได้นะ
แต่คิดว่าถ้าเรามาในช่วงที่แบบว่ากุ้งหมดอะไรหมดอ่ะไม่ต้องกังวลทางร้านแจ้งของอะไรหมดแต่คิดว่าทางร้านเขาน่าจะสต็อกของมาเยอะเพราะว่าคนในเวลาเขามาเขาอยากกินเมนูหลากหลายไง
คือต้องบอกอย่างนี้นะทุกคนร้านนี้นะเจ้าของเนี่ยเขาจะมาคุมดูแลเองทำเองทุกอย่างจะเป็นเจ้าของจะเป็นคุณลุงแล้วก็กับภรรยาเขานะฮะจะเป็นคนผัดเองที่หลังครัวนะเมื่อกี้ผมไปแอบยืนคุยมาคือเขาทำเองหมดเลยไม่ได้ใช้ลูกน้องทำมีลูกน้องทำแค่เมนูอื่นๆที่ไม่ใช่เมนูผัดนะ
มาปลาจาระเม็ดขออนุญาตนะคะใช้มือ
ฮะ
เพราะว่ารู้ไหมเพราะว่าเนื้อน่าใช้มือหยิบมาก โอ้โหร้อน
ปลาจาระเม็ดได้เนื้อเยอะมากราดน้ำจิ้มซีฟู้ดไปแฟบโอ้โหปลาจาระเม็ดคืนที่เขาบั้งมาเนื้อมันหลุดออกมาเป็นก้อนเลยแม่เอามือฉีกเมื่อกี้
น้ำจิ้มอันนี้อร่อยมาก
น้ำจิ้มแบบต่ำใช่
สามรส
โอ้ร้อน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 เลยทุกคนเขาไม่ได้ทอดทิ้งไว้นะดูเนื้อขาวปิ๊งเลยอุ้ยอุ้ยอร่อยไหมคะ
รสชาติถูกปากไอมาก
ขอราดน้ำจิ้มแบบแม่บ้างนะ
ระหว่างรอแบงค์เป็นไงบ้าง
ว่ายังไงวะเนื้อมันไม่อมน้ำมันด้วย
ไปชิมแกงส้มไข่ปลาริวกิวนะคะแล้วก็ในส่วนผสมของแกงส้มเนี่ยเขาจะมียอดมะพร้าวอ่อนมีกระเฉดเนาะน่าทานมาก
คนชอบกินแกงส้มลองชิมซิว่าแกงส้มร้านนี้เป็นไงหลังครัวนี่คือต้มไว้เป็นแบบหม้อใหญ่ๆมากๆเลย
เพราะว่าอันนี้คือเป็นเมนูที่ signature ของเขาเลย
ยังไงจ๊ะ
เปรี้ยวครับ
เปรี้ยวคลักเหรอแม่เอ๋ชอบนะขอชิมหน่อยอันนี้ไข่ปลาเรียวเกียวนะ
แกงส้มเปรี้ยวคลักเลยแบบคลักอ่ะ
มันมีความละมุนนัวในปากนะ
ใช่แต่แกงส้มนะคะถ้วยนี้นะจะเปรี้ยวนำหน่อย
โหแต่ว่ามันจะมีความกลมกล่อมในแง่ความนัวของไข่คือแนะนำว่ากินแกงส้มร้านนี้นะสั่งไข่ปลาเรียวเกียวนะไข่ปลาเรียวเกียวเขามันนัวมากกินคู่กับแกงส้มคือเข้ากันเลย
อร่อย อันนี้คือแบบ นี่คือแบบของขายเขาเลยแกงส้มอ่ะไปต่อของพ่อไหม
ต่อที่ของผมนะฮะผมสั่งเป็นตอนแรกสั่งเป็นก้ามปูใบแต่วันนี้เสียดายเอาอีกแล้วคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมจะพาทุกคนไปกินก้ามปูใบที่สมุทรสาครใช่ไหมแล้วมันก็หมดแล้วพอมาที่นี่อยากไปกินก้ามปูใบที่นี่อีกก็วันนี้เขาบอกว่ามันได้ก้ามปูมาไม่ค่อยดีเขาเลยไม่เอามาขายนะก็เลยแบบเสียดายซึ่งในเซตของผมเนี่ยก็จะมีก้างผัดกะเพราแล้วก็มีหอยหวานซึ่งหอยหวานก็ให้มาเยอะโคตรเลย
อืม ไม่เคยหวานแบบเหมือนเราสั่งกินจานเดียวอ่ะ
เยอะแบบเยอะมากเลยเดี๋ยวลองชิมนี่ก่อนก้างผัดกะเพรา ก้างชิ้นใหญ่มากอ่ะ
เป็นไงบ้าง
ผัดกะเพราเขาทำอร่อยมาก
ขอชิมหอยหวานหอยหวาน
กะเพราแซ่บมากเผ็ดด้วย
อืมอืม
อะไรอ่ะ
อืมหอยแน่นมาก
นี่ ดูตัวให้ดูอุ๊ยหล่นอีกแล้ว
แต่ยังชอบน้ำจิ้มตำแหลกอยู่
น้ำจิ้มตำนะไหนลองชิมหน่อย แน่นแล้วสดมากโอ้ยกินซ้ำเลยเบิ้ลเลยเนี่ย
แล้วเขาลองหอยด้วยใบตั้งโอตักหอยขึ้นมากินจิ้มหอยขึ้นมากินกินใบตั้งโอเตะจมูกหอมหอม
ใช่เขาน่าจะใช้ใบตั้งโอในการลวกด้วยนะคิดว่า
เอาเหรอ
แล้วกินกับข้าวแบบนี้ทุกคนหอยแบบเต็มๆจุกๆเขาไม่ห่วงเลยมาให้แบบเยอะมากดูดิ จัดไปกินกับข้าวฮะหอยหวาน
เดี๋ยวไอ้รู้ว่าแบงค์ไม่ชอบกินไข่ดาวเดี๋ยวเขากินไข่ดาวนะ
ไม่จะไม่ชอบหรือ
แบงค์ไม่กินไข่ดาวไม่สุกแบงค์กินไข่ดาวแบบสุกๆไงเขาทำไม่สุกมาเสร็จไอ้
อ๋อใช่ใช่ อะไรครับเนี่ย
<laughs>
หอยหนึบหนับมาก
ดีเนาะ
อยากให้แม่ลองกินกั้งกั้งแบบอร่อยมากใครที่เป็นสายชอบกินกั้งนะมาลองชิมกัน
แต่ไอ้แบบกินกั้งไม่เก่งอ่ะเราไม่รู้ว่าแบบกั้งมันต้องไปอยู่ที่จุดไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ากั้งดองน้ำปลามานะกินถ้ากั้งสุกกินยังไงก็กินไม่เป็น
โอ้ยอร่อยมากกั้งแบบกะเพราต้องสั่ง
ไปต่ออีกหนึ่งเมนูที่สั่งมานะคือข้าวขยำปูดูดิกระดองแล้วจะน่าจะเป็นแบบกระดองเนื้อไข่ปูโอ้โหอันนี้แค่ใช้มือดันออกมาลุยลงไปซุยลงไปเลย นี่บีบมะนาวปรุงเข้าไป
เอาขยำซะหน่อยให้สมชื่อข้าวหน่อย
ใช่มันต้องขยำแล้วก็จะมีผักมาให้นะคะแต่ว่าไอชอบกินพริกมากกว่าเพราะว่ามันจะมีความเปรี้ยวของมะนาวแล้วใช่ป่ะต่อเลยด้วยโรยนี้ต่อหน่อยเอาแต่น้ำก่อนนะ
ตายครับผมตายครับ
ใครดูคลิปนี้ตอนดึกก็ ขออภัยด้วยคือแบบข้าวขยำปูต้องสั่งไม่เป็นไรที่ไหนมีก็ต้องสั่ง
หน้าตาดีอันเนี้ยคือปกติบางที่เขาจะไม่ได้ใส่มาทั้งกันเชียงไม่ได้ใส่มาทั้งก้ามบางทีสีสันของปูมันจะแบบไม่ได้แบบจะสดๆแบบนี้ไง
หายไอ
แต่ปูข้าวขยำปูเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้ปูม้านะเขาจะใช้เป็นปูทะเลนะทุกคน
อืม
ก้ามปูน่ากินมากอ่ะ
พ่อไปลองชิมเอาพ่อลองชิมก่อนเลย
กินพร้อมกันเลย
เอาเลย
เอาไปฮะนี่ช้อนเบิ่มเบิ่มพร้อมกันเลยนะ 1 2 3
ไปหนึ่งสองสาม หอมอร่อยว่ะเติมก่อนเติมความเค็มไปนิดนึง
แต่ข้าวขยำปูเขาจะมีความแบบมันๆแล้วก็มีรสชาติอยู่นิดหน่อยแล้วนะใครที่ชอบกินแบบรสชาติจัดจ้านเพิ่มขึ้นก็ใส่พริกน้ำปลาที่เขาวางไว้ให้บนโต๊ะได้นะคือเขาไม่ได้ห่วงพริกน้ำปลาเลยเอาพริกน้ำปลามาวางบนโต๊ะแบบถ้วยใหญ่มากชิมต่อ ฝับเขาให้ ไม่ปรุงดีขึ้น
ดีขึ้น ดีขึ้นเพราะว่าเมื่อกี้มันยังไม่ถึงนิดเดียว
ใช่มันต้องใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่มีก้ามปูด้วยก้ามปูใบไม่ได้กินขอกินก้ามปูนี้ก่อนละกัน อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยเวอร์
มาเดี๋ยวขอไปชิมต่อขออนุญาตเอาขยำปูกลับบ้านแต่จะเอานี้กลับมากินก่อนโอ้พริกซอยเมื่อกี้คือที่สุดป่ะจะเอานี้กลับบ้านไปด้วยเอาไปคลุกกินกันเป็นมื้อเย็นกับขยำปูนี่เอากลับไปกินต่อ โปะปึ้ง มันเผื่อแผ่กันได้ของพวกนี้
เนื้อปลาเขาสดมากแกะง่ายมาก
ปึ้ งจบไปเราจะไปต่อที่ส้มตำกับอาหารมื้อหลักของพวกเรา
จะมีคือในเซ็ตเขาจะมีน้ำซุปให้ด้วยใช่ปะขอชิมน้ำซุปก่อนลืมเลยซุปรสชาติเป็นไง แบบ light ๆทุกคนเพราะทุกอย่างมันเผ็ดหมดแล้วไงน้ำซุปก็จะเป็นแบบ
ล้างปาก
ล้างปากนะ รสชาติคล้ายๆน้ำซุปข้าวมันไก่
มาเดี๋ยวขออนุญาตชิมส้มตำปูม้านะตำปูปลาร้าปูม้าแล้วใส่พริกแห้งเธอเอาโหใครเป็นสายพริกแห้งนะโดนเอาเขาปนทั้งพริกแห้งพริกสดกับปูม้านะเอาน้ำราดหน่อยน่าทานมากเพราะว่าส้มตำของเขาไม่มีหวานเลยจ้ากุ้งสดปลาสดปูสดกั้งสดมาปูม้า
ยังไม่ได้ชิมเลยส้มตำเหมือนเขาทำหั่นเส้นๆมาเป็นแบบเหมือนตำปูม้าที่เป็นแบบใส่มะม่วงอะยำมะม่วงเลยนะทุกคน
ตำปูม้า ดีมาก
อร่อย
สั่งตำปูปลาร้าไข่ทอดแบบนี้นะรสชาติเดียวกันเราคือพวกเดียวกัน
โอ้โหเหมือนแบบคือเขาเป็นร้านใหญ่ๆก็จริงนะแต่ว่ารสชาติอะดูแบบนัวเหมือนร้านรถเข็นข้างๆทางที่ผมชอบเลยผมชอบกินร้านแบบส้มตำปูม้าข้างทางอะอร่อยมาก
ต่อ
โอ้โหเขาให้ไหนขอชิมบ้างปูม้าเป็นไงรสชาติ
ปูม้าขนลุก สุดๆไม่มีกลิ่น
ชิม อืม อร่อยว่ะ
เลิศเนาะ
อืมแบบ
โชคดีว่ะแบบเจอร้านอาหารที่แบบถูกใจเราถูกจริตเรา
แบบดีทุกอย่างเลยทุกคนคือแบบชอบส้มตำมากแต่เสียดายทำไมร้านส้มตำที่อร่อยอร่อยนะ
ชอบให้น้อย
ชอบให้เส้นมะละกอน้อยนะ
เส้น ไปเน้นพริกเน้นเครื่องไง
แบบเนี่ยตักมาประมาณ 3-4 คำอ่ะเส้นหมดแล้ว
อ๋อส้มตำอร่อยมากเผ็ดมากด้วย
สำหรับร้านนี้นะสรุปเลยนะทุกคนใครนะที่มีช่วงวันหยุดจะมาเที่ยวทะเลมาชลบุรีบางแสนพัทยาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมาเส้นตะวันออกนะขากลับหรือขาไปก็ได้มาแวะกินร้านนี้แบบพวกเรานะฮะกินอาหารซีฟู้ดราคาจับต้องได้เริ่มต้นแค่ประมาณ170 บาทต่อจานคน
ร้านนี้นะคะเปิด 9:30 ถึง 5:30 ค่ะก็ดูเวลากันไว้ดีด้วยนะจ๊ะแล้วก็เช็คด้วยนะว่าเขาหยุดวันไหน
ใช่ร้านนี้นะชื่อร้านย้ำอีกครั้งนะฮะชื่อว่าจิ๊บซีฟู้ดนะครับสามารถ search ใน Google Map นะขึ้นเลยนะครับเป็นร้านที่ไม่ได้อยู่เส้น main หลักนะต้องเลี้ยวเข้ามานิดนึงนะครับแต่ว่าสังเกตจะเป็นร้านใหญ่ๆหน้าร้านจะมีที่จอดอยู่หน้าร้านแล้วก็สามารถ walk in เข้ามากินได้เลยนะครับเมนูนี้เลือกสั่งเยอะมากคือถ้าสมมติว่าคุณมาครั้งเดียวแล้วคุณสั่งได้ครบทุกเมนูนี่ผมยอมรับนับถือเลยนะฮะ
ใช่คลิปนี้นะคะพวกเราก็ขอตัวไป
ซีดก่อน ขอตัวไปซีดก่อนเผ็ดมากเลย
อร่อยมากก็ใครมานะคะ ก็อย่าลืมแวะร้านนี้ด้วยนะคะ หรือใครที่เคยมานะคะ ก็เอารูปที่เคยทานเนี่ยมาแปะอวดพวกเราแล้วก็ให้ชาวเพจดูหน่อยว่าเอ้ยควรตามรอยไหมนะคะ ใครที่เป็นผู้ชมท่านใหม่นะคะ ฝากกด subscribe ช่อง icebank Diary ด้วยแล้วก็ฝากกดติดตามเพจ icebank Diary ด้วยนะคะ
ครับผมสำหรับข้าวนะฮะที่จะจัดเซตเป็นหน้าตาต่างๆเนี่ยจัดแล้วของใครน่ากินที่สุดอย่าลืมมาคอมเมนต์อวดแข่งกันด้วยนะครับไปแล้วครับเจอกัน EP หน้าครับบ๊ายบายเดี๋ยวพาไปกินต่อครับ ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา 3 คน ฝากกด subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วย ส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย